สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ เอ้า ตกรถเหรอ อะไรเนี่ย เขานัดกี่โมงเนี่ย อาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ยตกรถครับ มาช้า มาช้า นัดกี่โมงเนี่ย ฮะ ยายไปก่อนนะ
เอาไปแล้วบอก
ใช่ เดี๋ยวมาวันที่ 26 25 26ครับ
ไปงานวันนี้
ไปงาน ไปงาน ไปงาน
จ้ะจ้ะ
ยายตกใจว่าจะไปไหน จะกลับ ว่าจะกลับกรุงเทพเหรอ เราจะย้ายมาใหม่
จ้า
เดี๋ยวมากินปูนาใหม่ สวัสดีครับ
อร่อยปะ
อร่อยแซ่บมัน พี่แป๋วอ่ะ ว้าย เพลงลิขสิทธิ์ เพลงลิขสิทธิ์ <laughs> เออ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางตามนะครับ ตอนนี้สมาชิกหลายๆคนก็เดินทางไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีถ่ายคอนเทนต์กับบอส ทำไมมาช้า เขานัดกี่โมงอะ
ฮะ
เขานัดขึ้นรถบัสกี่โมง
4 โมงเช้า
แล้วมากี่โมงเนี่ย
เที่ยงครึ่ง
อะไรเต้ย อาจารย์เต้ย ทำไมมาช้าขนาดนี้
ทำไมไม่เสร็จเนี่ย
โอ้โห
ก็รู้อยู่ว่าพี่ว่าจะรอ
เอาก็เล่นคอนเทนต์กันหน่อยดิ <laughs> นี่ไม่เล่นคอนเทนต์กันเลยเนี่ย โอ้ย สารเล่นคอนเทนต์ พอดีเดี๋ยวจะเดินทางไปพร้อมกับอาจารย์เต้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลาอาจารย์หน่วยก่อน คุยเรื่องงานแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> นี่ อันนี้บ้านพัก ไม่ใช่บ้านพัก ห้องซ้อมหมอลำนะครับ ชั้นบนชั้นล่าง วิวบรรยากาศดีมากข้างบน เมื่อวานนี้บอสโจก็กินหมูกระทะไปแล้วนะครับ กับสมาชิกแอดมินและอีกหลายๆคน บรรยากาศดีมากๆนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาก็น่าจะเสร็จแล้วเนาะนะครับ อันนี้ก็ห้องซ้อมดนตรีก็หอพักก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้อาจารย์อำนวยอยู่ปะ อาจารย์อำนวยไปแล้วนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ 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 ขอถ่ายคลิปหน่อยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เดินทาง
เดี๋ยวเรื่องงานเรื่องอะไรก็เดี๋ยวคุยกันเหมือนเดิม วันนี้จะมีคอนเทนต์
มีอะไรอีกก็
<laughs> นี่นะครับ
จัดเลยจัดเลย
นี่นะครับที่ปรึกษาผมหลังบ้านนะครับ
ครับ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 
พี่ใหญ่ใจดี
<laughs> ทำอะไร
ใจดีใจสปอร์ต
ทำอะไรไม่เป็นหรอกไม่เหมือนแอดมินดีเลิศประเสริฐศรีอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่จะมายืมตังค์สัก200
ฮะ
ยืมตังค์สัก200
โอ้ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นจะมาลาอาจารย์
โอ้ยหากินง่ายโพดแอดมินก็ได้เนาะ
<laughs> ไปแล้วครับ
ครับครับโชคดีโชคดีมีตังค์ใช้
เดี๋ยววันนี้มีเดี๋ยวมีแค่นี้ โอเคโอ้ยไม่
ฮะ
มีตังค์ใช้
เอาจริงๆ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ไปกับบอสโอ้ยมันจะเงินสิใส่หรอก
เออใช่ใช่ใช่ครับ <laughs> ไปกับอาจารย์เต้ย
ไปงานไปคนเดียว
อาจารย์เต้ยมือกลอง
แล้วบอสไปอย่าง
บอสยังครับเดี๋ยวบอสตามไปวันนี้จะมีคอนเทนต์นะ
อ่า
เดี๋ยวส่งตอน ตีห้าครึ่ง
เอาไม่ได้ Dropbox ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ส่ง Dropbox ใช่ไหม
Dropbox คือ
ให้บอสอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยังไง
ว่าถ้าบอสอยู่ใกล้ก็ส่งให้เขา
ได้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 
แต่ถ้าไม่อยู่ไกลก็ส่งมาให้ผมเลย
ได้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 
โอเค
ได้ครับโอเคพี่แป๋วไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันอะไรเนี่ยมาช้าอีกยังจะเข้านู่นเท่านี่โอ้ย ไปแล้ว อ๋อวันนี้รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองมีงานนะครับทุกคน รถแห่หน่วยสองมีงานวันนี้ รู้สึกว่าไปที่ชัยภูมิ นะครับ นี่พอน้องๆทีมงานไม่อยู่ก็บรรยากาศก็จะเงียบอย่างนี้นะฮะ เงียบเหงา ว้าว นี่รถแห่หน่วยหนึ่งนะครับ รถแห่หน่วยหนึ่ง บายเดี๋ยวเจอกันพี่แป๋วบ๊ายบาย
เนี่ยไม่ถ่ายคลิปพร้อม
ไปมาถ่ายคลิป
ไปเอารถมาเก็บ
ใช่ไหมล่ะ รถไหนมาเก็บ เอารถไหนมาเก็บ
รถตู้ไงตากแดดมันจะเอามาเข้าร่มก่อน
อ๋อ รถตู้มาเก็บเป็นไงบ้างพอเขาไปหมดแล้วเหงาไหม
ฮะ
เหงาไหม
ไม่ปกติ
ชินละ
ชินละ
ชินละน่าสงสารจังเลย
ติ
<sighs>
ไม่ไปเอารถตู้
บรรยากาศแล้วก็เตรียมความพร้อมนี่ครับสร้างนู่นสร้างนี่ เดี๋ยวก็มีสร้างอีกขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> แล้วสร้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ
รถตู้มาเก็บ เราเสียตังค์ไป12,000
ค่าอะไรค่ายาง
400
อันนี้รถใครรถ อันนี้ พี่แป๋วเหรอ
ไม่ของพ่อ ที่ทำความสะอาดเยอะแยะเลย ไม่มีเวลา
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมก็กลับมานะครับกลับมา มีธุระต่อกับซอ เดี๋ยวต้องเคลียร์คิวกันแม่นๆก่อน
เอารถมา
อุ้ยรอบนี้ไม่มีวันหยุดเลยนี่ใช่ไหม
ไม่เดิมมีแต่วันเดินทาง
ยาวอย่างเดียวเลย
แต่ไล่เจ้าภาพก่อนมีงานจองอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะจองจะเอาหรือเปล่า
ยิง เออ บางทีถ้าเรามีวันพักแรมนะครับบางทีถ้าไม่ผ่านบ้านพัก ก็นอนตามหน้างาน แต่ถ้าครั้งไหนผ่านบ้านพักมันก็จะดีหน่อย นะ
จะมีผ่านอยู่นะที่ว่าไปหนองคายสังคมอ่ะ
อ๋อที่หนองคายแล้วก็เข้ากุ้ง
กรุงเทพอาจจะแบบเลิกงานตอนเช้าแล้วให้เด็กๆเข้ามาอาบน้ำอะไรก่อนเหมือนรอบที่แล้วที่มาจากเชียงใหม่
อืม อืม อืมใช่ใช่แต่ไม่ตั้งหลายวันเลย อีกตั้งหลายวัน อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็จะมีถ่ายคอนเทนต์หน้างานกับบอสโจนะครับ ก็ติดตามด้วยนะครับว่าเรามีถ่ายคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็การกลับมาของคอนเทนต์นะฮะสนุกสนุกนะครับก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเนาะเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ในช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็ ฝากอีกครั้งนะครับก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับนี่พี่แป๋วของเรา เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> ทั้งแม่บ้านขับรถเลขา นะครับทุกคน ยังไม่เห็นน้องลำเพลินเลยลำแพน ลำแพนมาอย่างนะ <laughs> ยังไม่ถึงเข้าห้องน้ำกัน หาน้องลำแพนก่อน น้องลำแพนน้องลำแพน ลำแพน ลำแพนอยู่ไหมนี่น้องลำแพนบ๊ายบายพี่อ๊อฟไปแล้วนะ พี่อ๊อฟไปแล้ว
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บายอาจารย์ก่อน
บ๊ายบาย ว้าน้องลำแพน ดูยิ่งโตยิ่งน่ารักน่ะ ยิ่งโตยิ่งน่ารักยิ่งทะเลน
เป็นวัด
ยิ่งน่ารัก บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
ค่ะ ไปคนเดียวไม่เผื่อนมัน
อาจารย์เต้ยไปด้วย
โอ้โอ้
บาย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  เมื่อวานนี้อยู่กับพ่อกับแม่เขา
อืม
ยิ้มหน้าแป้นเลยบายไปเวทีไหม
มันนั่นอารมณ์ดี
อารมณ์ดีเลย
มันจะไปกับเมีย
บายบายยัง
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย <laughs> ยิ้ม